ไงแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ใน Space รักปากแข็ง อี พี สิบเอ็ด แล้วค่ะทุกคนค่ะ ก้าวเข้ามาสู่แบบท้ายๆแล้วตื่นเต้นเนาะใกล้จะจบแล้วว่าเธอ
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
สวัสดี
เคยนอนเต้นแล้วไม่ค่อยถนัด
<coughs> เอาอีกแล้วนะ ตลกแต่เริ่มเลยเหรอ วันนี้เราจะพยายามแบบว่าคุยกันให้น้อยที่สุดนะคะ คุยเล่นน่ะ เราจะจริงจังอย่างเดียวนะคะ
รอดู รอดู
<laughs> เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดู อี พี สิบเอ็ด ก็อันดับแรกต้องปรบมือให้ทุกคนที่กดซื้อบัตรโซเอาแล้วจ้า
เย้
ให้ทุกคนขอบคุณก่อนละกัน เนาะ พี่ พี่ พี่เฟย์ พี่ พี่น้ำ พี่เฮง อุ้ยเธอก็กดกันเป็นเหรอ เธอกดซาวเหรอ
อ๋อ มันกดอย่างงี้นี่เอง ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
เออ งั้นเธอช่วยกันกดได้ นึกออกไหมถ้า
ความลับนางฟ้า โอเค
ถ้า ถ้าเธอแบบมุกไหนแบบว่าเธอแฮปปี้ อ่า
อา
เขาจะได้แบบ
เป็นเสียงตบมือโอเค
จะได้ไม่แห้งละ
โอเค
ฮัลโหล
<laughs>
<chuckles>
เออ อ่า ทีเนี้ยกดเพลินกันแล้วทุกคน
ใช่ ๆ
อุ๊ย ลืม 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 พี่เฟย์ พี่เฟย์มาแล้ว อ่า ครบสี่แล้ว สวัสดีนะคะ พี่เฟย์ พี่เมย์ เหี้ย พี่เองกดแล้วอันเนี้ย
ฉันจะเข้าใจเธอแล้ว
<laughs> ทีเนี้ยพี่เองกดแล้ว อ่ะ ให้เล่น ให้เล่นก่อน ให้เล่นไปอีกสักแป๊บหนึ่ง
ก็วันเนี้ยจะไม่วันเนี้ยจะไม่คุยเล่น
มันมีเยอะจัง
เพราะจะเสียเวลากดเอฟเฟกต์
กดซาว เออ แล้วทีเนี้ยกดกันสี่คนเลยอะ <laughs> อ่ะ เริ่มต้นก่อนนะคะ สำหรับเหมือนเดิมค่ะ แฮชแท็ก แล้วก็แคปชั่นเนาะ เอ่อ รัก แฮชแท็ก รักปะแขก อี พี สิบเอ็ด แล้วก็เฟเม อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> เฟเม heal by heart เออ รักษาหัวใจ รักษาด้วยหัวใจ นะคะ เดี๋ยวเทรนกันเลย เทรนได้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเทรนกันได้แล้ว บางคนก็จะเทรนว่า เฮ้ย เอ่อ กดซาวกันสนุกเลยนะ space นี้ อะไรเงี้ย เริ่มแล้ว เอ่อ สำหรับวันที่ <laughs> ยี่สิบ ยี่สิบหก นี้นะคะทุกคนเลยเดี๋ยวไปเจอกันเนาะ บัตรโซเอาเรียบร้อย พี่เฟย์ พี่เน พี่เฟย์ พี่เมย์ พี่นาม พี่เฮง เตรียมความพร้อมยังไงกันบ้าง Final อี พี
เอ่อ เตรียมโชว์ไปค่ะ
อ่า
ไม่เคยโชว์ที่ไหนแน่นอน
อุ๊ย ไม่เคยโชว์ที่ไหนแน่นอน นี่มันเป็นโชว์อะไรอ่ะ อยากรู้เลยอ่ะ
มันคือ อะไรใหม่ ๆ เพลงใหม่ ๆ
อุ๊ย หลุดแล้วเปล่า
ไม่หลุดๆหลุดแค่นี้แหละ
โอเค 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 แค่นี้นะ
ใช่
โอเค เธอ อี พี สิบเอ็ดอะไวรัลมาตั้งแต่แบบว่าก่อนดูแล้วนะ เขาบอกว่าแค่ปกคลิปก็กรี๊ดแล้วอะ แบบในในในบ้านแดงอะมันเป็นมีปกคลิปเรียงไว้ห้าห้าคลิปเลยอะตอนเนี้ย
ค่ะ
อุ๊ย ขอเข้าไปดูเลย
ใช่เขาบอกว่าแค่แค่ปก
อุ๊ยใครกรี๊ด
แค่ปกคลิปก็กรี๊ดแล้วอะในไวรัลอะ
อุ๊ย
แค่ปก
เชื่อแล้วว่ากรี๊ด เชื่อแล้ว ๆ
เฮ้ยฉันไม่ต้องกดเองเลยอะดีอะฉันมีคนช่วยกดแล้ว
ใครกรี๊ดเนี่ย
เฮ้ยเอออ่ะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ทุกคนต้องรอติดตามเนาะแสดงว่ามันจะเป็นแบบว่าคือเท่าที่เห็นมันจะเป็นแบบแนวแบบว่า love scene เยอะหรอ อี พี เนี้ยพี่พี่เฟย์พี่เมย์
อืม เยอะไหมเฟย์ สำหรับเมย์ เมย์ว่าไม่เยอะนะ
หรอ
<chuckles>
ไม่เยอะใช่ไหมแต่ก็มีอ่ะแต่ก็มี
เออ ก็
แต่ก็มี
ก็ม
ก็เรื่อย
ี
ๆ เรื่อย ๆ ค่ะก็
เออ
<chuckles>
แล้วก็มีห้าคลิปเลยเหรอวันวันปกติเราจะสี่ใช่ไหมนี่เป็นห้าใครกดเนี่ย <laughs> กดจัง
<laughs>
สนุกจัง อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามว่าห้าห้าตอนจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคืนนี้เอ่อแล้วก็ อี พี นี้พี่พีมในคลิปตัวอย่างอ่ะที่เราบอกว่ากี้คืนนี้นอนกับป๊อกไปเลยแล้วกี้ก็ไปไม่มาง้ออ่ะอืมตอนนั้นน่ะใจเราอะแบบน้อยใจที่เขาไม่มาง้อหรือใจหนึ่งก็แบบเออเออเขาเชื่อฟังเราอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันไหนมากกว่ากันสำหรับพี่พีมได้ยินปะ
เขาคิดอยู่เปล่า
เน็ต
หลุด
เขาคิด
อ๋อ
ค่ะหลุดค่ะ
อยู่
อ๋ออ๋อหลุดเหรอ
ดึงกลับหน่อย
อ๋อ
ดึงเขากลับหน่อย
อ๋อโอเค
ค่ะ
<laughs> มัวแต่ไปอ่านสคริปต์ไงก็เลยไม่เห็นว่าใครหลุด
อ้าว คำถามมีสกริปต์เหรอคะ?
โอ้ยเปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่คำถามออกมาจากหัวฉันเองล้วนๆทุกทุก อี พี เลย
อืม ไม่ทันแล้ว
<laughs> เอ้าทำไมกดไม่ได้อ่ะกดเชิญพี่เมย์ไม่ได้เอามาแล้วมาแล้วอ่ะได้ยินแล้วแต่พี่พี่เมย์ฟังได้ยินคำถามแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคถามพี่พี่พีมอยู่
เออ มันก็น้อยใจที่เขาไม่มาง้อ แต่
แต่รอดู
มันก็เหมือนเขาเชื่อฟังเราไง
เออ ก็ทั้งสอง
<chuckles>
ทั้งสอง
อืม มันทั้ง สอง อะ
แล้วมีแอบโมโหไหมที่เชื่อฟังขนาดนั้นน่ะ
มีสิ ก็แบบไอ้คนโง่ พูดแค่นี้ก็
<laughs>
<chuckles>
เชื่ออีก อย่างเงี้ย
ทำไมด่าเบาจังอะ ขอ inner แรง ๆ ได้เปล่า?
<chuckles>
เออ inner หลังบ้านได้ปะ
เออ ให้นี่ด่าให้
ไม่มี
ให้นี่ทำให้ดูไหม?
ไหน
<chuckles>
ๆ ลองทำอะ
อีโง่ นี่
เออ นี่ นี่คือยายป๊อกเลย
อุ๊ยนี่ทำไม่ได้หรอกพี่น้ำ
สิ อืม ลองดู ๆ
เออ
อีโง่
เออ อ้าว โอ้โฮ แรงกว่ากูอีก
อย่างเงี้ย <chuckles>
น่ารัก
อีโง่ นี่พูดอะไร แล้วมันต้องฟังทุกอย่างหรือไง อย่างเงี้ย
เออ
เออ
อืม
<chuckles>
ก็คืออารมณ์ feel นี้ เป็น feel นี้
ใช่ ไม่ ๆ อันนี้แค่ทำแบบพี่น้ำเฉย ๆทำตามพี่น้ำ
อ๋อ
อ
อ๋อ
แต่ว่าฟีลจริง
ืม
ๆ แล้วก็ ไอ้คนโง่ ทำไมต้องเชื่อฟังทุกอย่างด้วยเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
เงี้ย
นี่แน่
อืม ใช่ นี่แน่ ๆ
เคเลย
<chuckles> ติดแบ๊วเปล่า
อยากกด
อืม
อยากกดซาวซ่วมอ่ะ
หมายถึงภีมเหรอ หรือว่าพี่ Tiara?
<chuckles>
พี่ยาติดแมวอยู่แล้ว
พี่เทียร่า
ไหนพี่ Tiara ลองทำซิ
ไอ้ของงอไอ้นี่ไงนี่
อืมตายเลยลิ้นเป็นไรเอ่ย
พูดอะไรน่ะ
เออ กี้เจอแบบนี้คือวิ่งหนีเลย
คือพยายามจะติดแบ๊วแต่ความสวยมาติดฉันไง
ว้าย <laughs>
ให้คนอื่นพูด <chuckles>
ชอบ เดี๋ยวยืมคำนี้ไปพูดหน่อย
เออ ส่วนใหญ่ติดแบ๊วแต่ความสวยมาติดเรา
เออ
อ่ะ
อืม
มา <chuckles> ถามพี่ไปแล้ว มาถามกี้บ้าง กี้รีวิวความรู้สึกหลังจากที่แทน แทนมาถามบอกว่า ป๊อกมีแฟนหรือยังฮะ ป๊อกเขาน่ารักฮะ
<chuckles>
เงี้ย
โอ๊ย ช ช็อกมากเลยค่ะ มัน มันดีใจกับเพื่อน แล้วมันก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ เทสต์ แปลก ๆ ด้วย
<laughs>
ดีใจหรือหวง เอางี้
<chuckles>
ดีใจหรือหวงเพื่อน
<chuckles>
แว็บแรกคือแบบ โอ้ ไปสักทีเพื่อนเราขายออกแล้ว
เออ
แว็บแรก แว็บต่อมาก็อาจจะมีหวง เพราะว่าเราก็กอดหอมกันอยู่ทุกวัน
ก็ถูก
เออ อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็หอมอีก อ้าว
พี่แทน แล้วพี่แทนล่ะ พี่แทน ที่ ที่ถามพี่กี้ไปอ่ะ
ฮะ
เออ ป๊อกมีแฟนยังฮะ
ฮะ
น่ารักจังเลย เรามั่นใจไหมว่าเขาแบบว่า อาจจะเป็นแบบ ส เอ่อ สเปคเราคว้าใจเราแล้วอะ
มั่นใจค่ะ อ้าว
นี่เป็นไง
<chuckles>
เราคิดว่าเราก็อาจจะหวั่นไหวพอสมควรแล้วแหละ
เออ
ใช่ เพราะว่าระยะเวลามันก็ เขา เขา เขาเต๊าะหนักอะ
อืม แล้วคิดไหมว่า
อืม
ว่าเราก็เป็นสเปคเขาเหมือนกัน เฮ้ย พี่ชิมานี่แง่นี่เงี้ยนี่
เฮ้ย
<chuckles>
อุ๊ย <chuckles>
ที่ก็มานั้นใจหมดเท
เพลงมันเบียวอะ หยุดดิ
ใช่ไหม
ผมจะปก ผมจะปกป้องคุณเองครับ
เออ ก็คือเบียวเวอร์
<chuckles>
แล้วร้องได้ ให้เลย
ฉันชอบ ฉันชอบคอนเทนต์นี้มาก
ฉันชอบฉันจำ ฉันจำคอนเทนต์นี้เวอร์เพลงนี้
ล่าสุดยายเฟย์ไปถือถาดกันให้ยายเมย์อยู่นี่ อันเนี้ยใช่ปะ เห็น
เห
<laughs>
แวบๆอยู่อ่ะ
รอ?
แล้วเขาทำถึงเกินด้วยประเด็นอะ
อะ
อือ ๆ
คุณผู้ฟังขา ต่อไปนี้ใครจะแบบว่าฮอปนะ ให้ใส่เพลงนี้นะ ฮิจิมะเนี่ย
ใช่ ต้องใส่ ใส่เป็นเทรนด์ไง มันก็ตรง
เธอ
character กี้ดีนะเอาจริงๆอ่ะ
แล้วไป search คำว่าอะไรอะ ถึงจะเจอเพลงเนี้ย
อืม search เข้า TikTok เฟย์เนี่ย เดี๋ยวก็เจอ
จริง
อ๋อ
เจอเลย
เมื่อกี้
<laughs> นึกอยู่ตั้งนานว่าถาดอะไรวะ
เมื่อกี้ฉันพยายามแล้วนะ ฉันไปพิมพ์ภาษาไทยเลย
<laughs>
ฮิชมาเนโนะเงโมจิ
นี่
เพลง
มันไม่
ว่าขึ้น
นี้เกี่ยวกับ
ขึ้นอะ
เพลงนี้เกี่ยวกับศาสนาด้วยเหรอคะ มีคำว่าเณรคืออะไร?
<chuckles>
ฮะ
ฮิมานาเนโมกิโนจิอะ
เมื่อกี้ชีร้องเณรอะไรสักอย่าง ฉันไม่รู้
<chuckles> อ้าว กลับมา กลับมา ดึงทุกคนกลับมาก่อน
กลับมา
อะเมื่อกี้ก็คือพี่แทนพูดความรู้สึกไปแล้ว
กลับมา
พี่ป๊อกบ้าง
อือฮึ
ถ้าแทน ถ้าแทนยังอยู่ญี่ปุ่นต่อ ป๊อกคิดว่าป๊อกอะอยากจะชวนแทนทำอะไร เออ
พูดได้เหรอ? <chuckles>
<laughs>
มัน มันเป็นกิจกรรมที่ถ้าพูดไม่ได้เหรอ?
ไม่ ก็อยากรู้ สอง คนอยาก
อ๋อ
อยากบอกเขา สองคน
อ
เอือ
ไม่ก็ถ้าอยู่ต่อเราก็จะชวนเขาแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
ม
อ้าว แล้วใคร แล้ว แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่า เจอกัน สองสาม วัน แล้วมันจะไม่มีอะไรคืบหน้า
เออ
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 อา เธอก็ยังไม่รู้อยู่ดี
ก็ยังไม่รู้
เออ แล้วกี้นอนอยู่ห้อง แล้วป๊อก อ ไปนอนไหน?
อา
อ้าว
อืม
เออ
อ้าว
อ้าว
ป๊อกอาจจะไปเปิดห้องนอนใหม่
เออ อ้าว
เออ เออ
อาก็เป็นไปได้
อ้าว
ก็เป็นไปได้
อืม
เดี๋ยวขอ ขอถามคนเขียนบทก่อน <giggles>
<chuckles>
อยากรู้ ใส่เพิ่มได้ไหม ว รายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม
อืม
อา ก็คืออยาก อยากทำ
ชวนไปเที่ยวอีก
ไปเที่ยวเออ
เออ คความ ความสัมพันธ์มันจะได้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
ใช่ อะไรอย่างงั้นเที่ยวเพิ่ม
อะไรอย่าง อืม
อืม
อืมเฉย ๆนะ
แน่นแฟ้นเชียวล่ะ แน่นแฟ้นเชียวล่ะ ก่อนกลับ
เออ ไม่มีชวนแบบว่ากินรามยอนเลยนะ
อืม
ไม่มีเนาะ ไม่ได้
กิน
กินกินอยู่
เราชวน กินอย่างอื่น กินอย่างอื่น
<chuckles> อยากกินคอยาดอง อยากกินคอยาดอง <chuckles>
ฮะ แปลว่าอะไรอะ
<laughs>
อะไรอะ
ใน TikTok ไง ใน TikTok อะ
อ๋อ ที่ชีขอกินฟรีใช่ไหม?
เออ อยากกินคอเรียดอง อยากกินคอเรียดอง
Korea Dog จ้า เคเร Korea Dog จ๋าอะเหรอ?
เออ ใส่กับมาม่าเผ็ดเกาหลี เงี้ย
โอ้โฮ
<giggles>
Algorithm เราไม่ตรงกัน แน่เลย
เออ อะ ไม่ เดี๋ยวเธอ เธอลง สเปซ เธอลองไป search นะ อยากกินโคเรียดองอะ
โอเคๆอยากกิน
เดี๋ยวฉันส่งให้ เดี๋ยวฉันส่งให้
Korea Dog
<chuckles> อะ ต่อ กลับมาที่กี้พีมต่อ <chuckles>
<chuckles>
สำหรับพี่กี้บ้าง ถ้าพี่กี้ พี่กี้เป็นที่ปรึกษาความรักล่ะ ในมุมที่เราแบบว่าเคยแบบเป็น เป็นผู้ช่วย เป็นที่ ที่แบบว่าขอความช่วยเหลือจากเพื่อนมาในมุมที่ตอนเนี้ยเราแบบมาเป็นที่ปรึกษาความรักบ้างให้ ให้กับแทน อย่างเงี้ย เราจะแนะนำอะไรยังไงดี?
คือถ้านี่ให้คำปรึกษาได้คงให้ตัวเองก่อนเลยค่ะ
<chuckles>
มันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้
<chuckles>
อันนี้หมายถึง
ถ้าให้
ถึงกี้หรือว่า
คำปรึกษากับแทนใช่ไหม
เออ
ก็ ก็เอาป๊อกไปหน่อย ก็ป๊อกก็เป็นเพื่อนที่ดี
ขำอะไรวะ
<laughs> ทำไมแทนไม่ค่อยมั่นใจในการพูด
เออทำไมไม่มั่นใจเลย เพื่อนดีอยู่แล้วเปล่า?
ไม่ก็ถ้าแทนอยากได้ความบันเทิงที่เสิร์ฟทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลือกเพื่อนเราสิ
เออ นี่ก็คือขายเพื่อนเลยนะ บันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ ร นี่ป๊อกหรือเรียลลิตีเนี่ย
จริง
<chuckles>
<chuckles> เอาจริงไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้บันเทิงอย่างเดียวนะ จริง ๆ อะ ป๊อกสวย
ป๊อกสวยจริง
ป๊อกสวย
ๆป๊อกสวย ป๊อกเป็นคนเก่งด้วย
อา
ใช่ๆ
เออ
เพราะว่าพี่เฮงชอบคนเก่ง
เก่งสิ
ใช่
ถ่ายรูปให้กันตลอดอะ
นี่ไม่อยากสวยแล้วนี่อยากเป็นคนเก่ง
เออ เออ ทำไมอะ
อ้าว แกจะได้ชอบฉันไง
โอ้โฮ
ฮะ
<laughs>
<laughs>
ยังไม่ชอบอีกเหรอ ถ่ายรูปเก่งขนาดเนี้ย
ถ่ายรูปเก่งจริง
โอ้โฮ เป็นพันรูปอะ นี่เหนื่อยแล้ว
เออ
ถ่ายรูปเก่ง ถ่ายรูปเก่ง ถ่ายรูปสวยด้วย
รูปที่เห็นล่าสุด รูปที่เห็นล่าสุดก็ถ่ายให้กันเปล่า?
ใช
ก็ถูกก็ถูก
่
เออ ก็สวยอะ ก็หล่ออะ
ก็แกไม่ถ่ายให้ ก็แกถ่ายให้ลูกแก ลูกแกเยอะอะ พี่เทียร่าอะ
โอ้ อย่าให้ฉันพูดเรื่องนี้ <laughs>
<chuckles>
ฉันเหมือน ฉัน ฉันไม่ ไม่ ฉันเหมือนคนท้องสาวแล้วทีเดียวลูกออกมาเป็นคอกอะ <chuckles>
จริง
อะ ต่อ กลับมาเรื่องของ ของพี่ภีมบ้าง พี่ภีม ถ้าให้พี่ภีมบอกความรู้สึก อยากพูดกับกี้แบบว่าอะไรที่ยังไม่ได้พูดกันบ้าง อยากพูดว่าอะไร?
อืม ก็คงเป็นอยากขอบคุณแหละค่ะ
อืม
ที่แบบว่าเขา อดทนรอเรามาตลอด
อืม
แล้วก็ยอมทำในสิ่งที่ให้ชีวิตเราแบบเป็นอิสระ อะไรเงี้ย
แล้วถ้า แล้วถ้าเป็นเมย์อยากบอกเฟย์ล่ะ อยากบอกว่าอะไรบ้าง ที่ยังไม่เคยบอกกัน
ฮะ
<laughs>
<chuckles>
จังหวะ จังหวะ <laughs>
<laughs>
จังหวะชุลมุน จังหวะชุลมุน
ป้าเพิ่งมาฟังสเปซ
เคยมี คิด
ครั้งแรก บอกรักกันให้ป้าฟังหน่อยเร็ว
เออป้าแบบ ป้าแบบไม่เคยฟังคำที่หนู
ป้าไม่เคยได้ยินเลย ป้ามา
เออ
โอ้
ฟังครั้งแรกเนี่ยหน
อูืม
อื
อือ
ม
ไอ้ป
โอนเงินมาก่อนเดี๋ยวผู้จัดการอยู่ตรงนี้
ป้าอยู่ป้าอยู่ข้างบ้านเนี่ย ป้าอยู่ข้างบ้านเห็นเขาไอ้โวยวาย ไอ้จะไปจี่มาจี่อะไรกันเนี่ย
<laughs>
พี่เฮดแปะ คิว อาร์โคด ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวบอก
ไอ้ป้า
<chuckles>
ป้าโอนไม่เป็นหรอก ป้ามีแต่เหรียญ <chuckles> ไหน ไหนอะไรที่ยังไม่เคยบอก บอกป้าฟังหน่อยดิ
อันนี้คือเสียง
บอกว่า
เสียงในหัวเมย์เปล่า? <chuckles>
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 กูทำตัวไม่ถูกแล้ว อย่างงี้
สักนิดนึงได้ไหม
เอ่อ
ประโยคนึง
ประโยคหนึ่งเหรอ?
อืม อยากพูดอะไรกันวันเนี้ย มัน มัน อี พี สิบเอ็ด แล้ว
อืมอยากพูดว่า
ยาย
ขอบคุณนะ สำหรับทุกอย่างที่ฝ่าฟันด้วยกันมาครับ
แล้วทนทางนู้นได้ยินแล้วอยากจะตอบว่าอะไรลูก
<laughs>
ฮัลโหลได้ยินยัง
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อยากตอบเขาว่าอะไรอะลูก
<chuckles> ขอบ ขอบคุณเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
อ้าวก็เหมือนในไวรัลที่เขาคุยกันนะที่เขาบอกว่าเฟย์แกชอบเมย์จริงปะวะเงี้ยสรุปอะสรุปเฟย์แกชอบเมย์จริงปะวะเงี้ย
ฮาจิมะ
ฮะ อันนี้คืออะไร
อันที่อ่ะไอเออ
มีด้วยเหรอ
มาจากไหน
มีอ่ะมีคนแชร์บอกว่าอะไรอะสองเจ็ดถามหรืออะไรอะที่บอกว่าเฟย์ตกลงแกชอบเมย์จริงปะวะอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีตอนนี้ในตอตออะ
ตอนไลฟ์เมื่อนานมากแล้ว
นานแล้ว
เออมีคนจะมีคำถามแล้วสรุปเขาบอกว่าจริงไม่จริงเนี่ยจริงปะ
อ้าว จริงไม่จริง
สรุปยังสรุปให้เขาไปหรือยัง
อืม
คะเมื่อกี้สายหลุดพอดีเลย
ไม่ได้ ไม่ชอบ
พูด พูดว่าอะไรนะคะ ฮัลโหล
โทรใหม่ติดต่อใหม่ติดต่อใหม่
ฮัลโหล
อ้าว
ฮัลโหล
ยายยายมาอีกแล้วฮัลโหล
<chuckles> ฮัลโหล
เฟย์แกชอบเมย์จริงเปล่าวะ
<laughs>
<laughs>
ช่วยด้วย
โอ๊ย
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เทียเคลียร์ให้นะคะเรื่องนี้นะคะคุณยายกลับไปก่อนเนาะโอเคยายไปแล้ว
<laughs>
ยา
<laughs>
ยายไปแล้วยายไปแล้ว
โอ้ขอบคุณ
เพี้ยน
ยายไปแล้ว
พี่ Tiara มากค่ะ
มาก
เออกลับมากลับมายายยายไปแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เทียจะถามพี่ป๊อกนะคะพี่ป๊อกพี่ป๊อกคิดว่าระยะทางทำให้เรารู้สึกแบบว่ารู้สึกยังไงไหมกับพี่แทนอะเพราะตอน
<chuckles>
ไม่อะค่ะ
นี้ ระยะทางไม่ได้ทำลายความรู้สึกเราใช่ไหม
นี่ถูก ไม่ไม่นี่คิดว่าเดี๋ยวเขาก็บินมา
เพราะอะไรเพราะเราสวย
เพราะว่า เพราะว่าเราก็มีเสน่ห์พอตัวเขาต้องติดเราบ้างแหละ
จริง
อืม
นี่นี่ถ้าผมเป็นผู้ชายผมจีบคุณนะ
ผู้ชายมาแล้วเหรอ
<laughs> เมื่อกี้ยายเดี๋ยวบอกนะ
ไหนผู้ชายมาไหนผู้ชายมา
เธอสวัสดีครับ
<laughs>
ขอร้อง <chuckles>
สวัสดีครับคุณป๊อกครับเออถ้าถ้าถ้าผมถ้าผมพูดฮะแบบพี่แทนผมจะมีสิทธิ์จีบคุณได้ไหมครับ
ตลกหยุด
โอ้ย โอ้
อ่ะระยะทางไม่ได้มีผล
ไม่คิดว่าเดี๋ยวเขาก็บินมาหรือไม่เราก็บินไป บ้านเราก็มีฐานะยากจนพอตัวอยู่
เออ เว้นวรรคเว้นวรรคได้ดีมากอ่ะแล้วถ้าพี่แทนล่ะพี่แทนสำหรับพี่แทนบ้างถ้ามีเวลาอีกสักวันหนึ่งก่อนกลับเราอยากใช้เวลาอยู่กับใครที่สุด
เราก็ต้องอยากอยู่กับ ป๊อกอยู่แล้ว
อ้าวเอาแล้วมาแล้ว อี พี สิบเอ็ดแล้วเนาะมันก็ต้องแล้วเนาะ
ใช่ แทนเขากำลังแบบว่า มีความสุขสุดๆเลยล่ะ บอกให้
เออ
เออ จริง ๆ อี พี นี้แอบไปดูแบบรูป ดูบทเก่า ๆ คือ โอ้ สนุกเลยแหละ
ดีอ่ะ ใช่
ดีมาก มูดดีมาก
ดี มูดดี มีหลายซีนที่ชอบด้วย อี พี นี้
ใช
อ่่าทุกคนเตรียมเตรียมเตรียมรอดูเลยนะคะสำหรับคืนนี้เพราะว่ามีเขาเห็นเขาบอกว่ามีเป็นห้าห้าห้าคลิปด้วยดังนั้นเนี่ยบอกเลยดูกัน
ใช่ห้าเบรก
ห้าเบรก
อิ่มๆ
ห้าเบรก
ห้าเบรกเออเรียกห้าเบรกเนาะห้าเบรกดูอิ่ม
ใช่ เยอะมาก ใช่ เห็นแบบว่าคิดถึงกันไง จัดมา
ๆอืม
ห้าเบรกดูกันให้เบื่อเลย
อืม ใช่ ที่ผ่านมามันมีแค่สี่
ให้เบื่อหน้ากันเลย
ไง มัน สี่ เบรกมันเยอะแล้ว ห้าบ้าง
อืม
อืมห้าเลย
อืม อ่ะแล้วก็ช่วงท้ายๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนพูดถึงโมเมนต์ของ อี พี สิบเอ็ดหน่อยให้แบบว่าภาพจำในใน อีพี
<clears throat>
สิบเอ็ดอยากอยากเลือกฉากไหนกันดีกว่าในในในห้าห้าเบรกเนี้ยแต่ละคนเอาที่พี่น้ำพี่เฮงก่อน
ของ
ของพี่เฮงอะ
คือ ไม่อยากสปอยเยอะ เล่าได้คร่าวๆว่าประมาณว่ามันเป็นซีน
เออ
ซีนหนึ่งเหมือนกันที่เราก็ได้ตัวละครแทนมันได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้มูดโดยรวมในซีนนั้นบวกกับความสัมพันธ์ของแทนกับทุกตัวละครอ่ะ
อืม อืม
ส่วนตัวเฮงว่ามันน่ารัก มากๆ
อ่ะเป็นโมเมนต์โมเมนต์ของของพี่แทนและเป็นโมเมนต์น่ารักเดี๋ยวรอติดตาม
ครับ ใช่
อืม
อ่ะ
ใช่
ของพี่ปอกล่ะ <coughs>
อืม อือ ๆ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  เหมือน อี พี เนี้ย ช่วงแรก ๆ มันจะเห็นความสัมพันธ์ของแบบป๊อกกับแทนเยอะขึ้น
อืม
<clears throat>
อืม
อืม แล้วเอาจริง ๆ เลือกไม่ได้ว่าชอบซีนไหน เพราะว่ารู้สึกว่ามันโดยรวมมันน่ารัก
น่ารักแล้วก็แล้วก็มีเลอด้วยอ่ะ
เออ เออ มันน่ารักแบบชวนให้แบบ แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบว่าจั๊กจี้หัวใจนิด ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันค่อย
อืม
ๆ ค่อย ๆ ไต่ไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าแบบแทนคือ เออ เหมือนเขาที่ อย่างที่เขาพูด เขาปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็เป็นอีกฟีลหนึ่งไปเลยอะ
ใช่ใช่
เออ
จากที่ตอนมาแรก ๆ เขาจะหน้าแบบอมทุกข์หน่อย แต่พอแบบเขาปลดล็อกปุ๊บ คือเขา ทีนี้เขาก็เหมือนแบบปล่อยจอยอะ
อืม
อืมนั่นแหละ
ก็คือเป็นเป็นแบบว่าซีน happy ของเขาแล้วล่ะ
ใช่ เหมือน พาร์ต อี เหมือน อี พี เนี้ยจะแบบ โอ้ เชื่อว่าทุก แบบ มดขึ้นน่ะ
สุกงอมสุกงอม
อืม ใช่ ทั้งหมดเลยโดยรวมอาจจะมีแบบ drama นิด ๆ แต่ไม่ ไม่เยอะ แต่ อี พี นี้ ห เชื่อว่าแฮปปีกัน
คือว่าที่เรียกว่าได้ทุกคนที่รอฟังรอดูเนี่ยยิ้มแน่นอนวันเนี้ย
ใช่
อมยิ้มหรือว่าเตรียมแคปเตรียมอะไรกันเลยนะอ่ะแล้วอ่าพี่เฟย์พี่เมย์บ้างเอาที่พี่เมย์ก่อนก็ได้พี่เมย์ อี พี สิบเอ็ด ชอบ ชอบเลือกฉากไหน
เอ่อ เลือกเป็น โอ๊ย เลือกยากจัง เอ่อ ๆ ๆ เอาเป็นที่มีรูปหลุดไปแล้วแล้วกันค่ะ เป็นซีนที่หนูใส่เสื้อสีดำ
ค่ะ อ่า ไปซีใส่เสื้อ
อยู่บนเตียง
อืม
กับเฟย์
อืม
มันให้ความรู้สึก หนูอะรู้สึกว่าแบบซีนนี้มัน มัน เหมือน เรื่องทุกอย่างมันถูกปลดล็อกออกไปหมดแล้ว
อืม
เออ อุ๊ย ยังไม่หมดสิ ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่ง เออ เอาเป็นว่าเรื่องของเรามันเคลียร์
มันมัน มันคลี่คลาย
แล้ว
เออ มันคลี่คลายบ้างแล้ว
ใช่แล้วมันก็เลยแบบ เทิร์น กลับมาเป็นแฮปปีอีกครั้ง ณโมเมนต์ตรงนั้น
อืม
อะไรเงี้ย
ก็เป็นอีกมวลความสุขแล้ว แต่ได้กลับมาเห็นมวลความสุขกันแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า ต่อไปพี่เฟย์ค่ะ
เฟย์ อี พี นี้เฟย์ก็ต้องเลือกท็อปพีมอยู่แล้ว
ท็อปพีม
ใช่
<laughs>
<chuckles> Bias ส่วนตัว <chuckles>
ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อยู่แล้ว
สปอยแค่นี้จริงๆวันนี้
แค่นี้เลยนะ อ่ะ แค่นี้อ่ะ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย อ่ะ แล้วก็ต่อก่อน ก่อนจะจากกันไป ฝาก อี พี สิบเอ็ด กันหน่อย ให้พี่เฮงก่อนแล้วกัน สุภาพบุรุษของเรา หลุดปะ
ไม่หลุดครับอยู่ครับ
โอเค <coughs> พี่เฮงฝาก อี พี สิบเอ็ด เนาะ อุ้ย เสียง เสียงกบคืออะไรอ่ะ
ครับพี่เทีย
ครับ บอก พี่ พี่เฮงฝาก ฝากให้คนติดตาม อี พี สิบเอ็ด หน่อย ว่าแบบ รอดู
ว่าแบบ
ว่าแบบว่าเออ
อ๋อก็
วันนี้
ครับฝาก ฝากทุกคนครับ ดู อี พี สิบเอ็ด ไปด้วยกันครับ เนี่ยก็เดี๋ยวจะกำลังจะเปิดแล้วเดี๋ยวมาเล่นเทรนกัน จะได้แบบว่าดูซีนไหนชอบซีนไหนจะได้มาพูดคุยกันสนุกสนุกครับ เจอกันครับผม
นะ โอเค พี่น้ำล่ะ พี่น้ำมีอะไรอยากบอกคนดูบ้าง
ก็
วันนี้
เอ่อ ใกล้จบแล้วนะคะทุกคน ก็ใจหายเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนในวันนี้ แฮปปีค่ะ แล้วก็ เทรนเท่าที่ไหวอืม
อืม
แล้วก็ชอบซีนไหนอะไรยังไงก็เหมือนเดิมเลย ก็คือ เขียนลงติดแฮชแท็กอะไรได้เลย เดี๋ยวเข้าไปอ่าน เดี๋ยวเข้าไปเล่น Trend ด้วย แล้วก็ขอ ก็นั่นแหละค่ะ ขอให้วันนี้ทุกคนแฮปปีแล้วก็เอนจอยกับ อี พี สิบเอ็ด ค่ะ
เพราะว่าวันศุกร์หน้าก็น่าจะเป็นสเปซสุดท้ายของรักปากแข็งแล้วนะ
ใช
ถูก่ปะ วันนี้ก็คือเป็นแบบว่าพรีลิม
อืมเศร้า
อุ้ยเราคุยเราคุยกันมา
อุ๊ยพี่เทีย
สิบเอ็ด อี พี อะเธอ
พี่เทีย อี พี หน้าเราคุยกันสัก หนึ่ง ชั่วโมงไหม
เฮ้ย อี พี หน้า สิบสอง เอ๊ะ อี พี สิบสาม เราต้องมาคุยกันอีกปะ ก็ต้องปะ
เดี๋ยวนะ วัน
หรือ
สิบ เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก มันคือวัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์ อ๋อ ก็มัน มันจะมีสิ มันจะมี อี พี สิบสาม ก็จะออนอีกทีหนึ่งวันที่
อ่ะ
สามเอ็ด ถูกเปล่าล่ะ
โอเคโอเคงั้นงั้นแปลว่าเรา
ใช่เปล่าเออ ใช่ เราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะ อีกทีหนึ่งโอเคปิดปิดหลังหลังเขาเรียกว่าอะไรนะเราเราได้ดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นั้นเราก็มาดูกันปิดท้ายเนาะเอออะ
อืม อืม ใช่
โอเคอ่ะต่อไปพี่เฟย์พี่เมย์ฝากซีรีส์วันนี้หน่อยค่ะ อี พี สิบเอ็ด
ค่ะ ก็ เอ่อ อี พี นี้ ก็น่าจะหมดความเศร้าแล้วล่ะค่ะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนแฮปปีกับการดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงจะตอนสุดท้ายของเรื่องแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะเอนจอยกับการดูซีรีส์เราค่ะ
นี
ฝาก อีพี
่
สิบเอ็ด ด้วยค่ะ
พี่เฟย์ล่ะคะ
ก็ อี พี นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูเรารักกันนะคะ
หุยเราทั้งสี่ทั้งสองคู่เนาะ
เราทั้งสองคู่
อืม อี พี นี้ก็คือจะได้ดูแบบโมเมนต์แบบอิ่มๆละ
ใช
ไม่มีไม่ไม่
่
มีดราม่าแบบร้องไห้อีกไหมสงสารพี่เมย์พี่เมย์ร้องตลอดเลยอ่ะ
อืม อี พี นี้น่าจะเป็นน้ำตาแห่งความ
สุขเปล่า?
ดีใจ แห่งความสุขใช่ค่ะ
อ๋อเราจะได้เจอน้ำตาความสุข
ใช่ค่ะ
อืมโอเคโอเคก็เป็นนี่ก็คือเป็นเอ่อความรู้สึกของพี่ๆทั้งสี่นะคะยังไงทุกคนก็อย่าลืมนะคะเทรนเท่าที่ไหวแล้วก็ดูโมเมนต์เก็บความสุขไว้นะคะบันทึกความทรงจำไว้ลงแบบ X ของตัวเองกันได้เลยนะคะเพราะว่าใกล้จะจบแล้วเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปเรามาเล่นละครสั้นกันไหม
อะ
มาเราจะมาเล่นกันละครวิทยุสั้น
ฮะ
by เทียร่านักเขียน
อืม
ค่ะ
อืม อะ
อ่ะ
ใครเป็นใคร?
บทบาทคือเฟย์กับเมเมาเอาเอาเฟย์กับเมเมาแล้วก็เอ่อมานอนบ้านเมเฟย์เฟย์มานอนบ้านเมนะแล้วก็แบบว่าเมย์ก็เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบมาให้กิน
อืม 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 อืม
เมย์ก็พูดว่าอ่ะกินบะหมี่ร้อนๆก่อนจะได้ดีขึ้นแกเออแล้วพี่เฟย์พี่เฟย์ก็ตอบบอกว่าอยากกินโคเรียดอง
อืม <laughs>
เขาเอาบะหมี่มาให้แต่เธอบอกอยากกินโคเรียดอง
โอ้ ย
เออแล้วพี่เมย์พี่เมย์ก็บอกว่าไม่มีมีแต่เมย์จะกินป่ะแล้วพี่พี่น้ำพี่เองก็คิสมาเนมอนิโงสีนะโอเคโอเคนะบทบาทนี้นะ
อาๆ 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 ๆมา ๆ เดี๋ยวนี่ให้เพลงร้อง
เออ
อ่ะ นี่คอยกดเอฟเฟกต์
อืม
โอเคโอเคโอ
ประกอบ
อือ ๆ ๆ ๆ
อานี่กดเอฟเฟกต์ประกอบ
เค พร้อมไหมพร้อมไหมพอเราเข้าที่พี่เมย์นะพี่เมย์บอกว่า
อะ อืม
อืม
เมามาเลยอ้อย
อา ๆ
อ่ะบะหมี่ร้อนๆกินก่อน
อาห้า สี่ สาม สอง ยัง
ห้าสี่สามสอง
อา โอ๊ย เฟย์ค่อย ๆ เดิน อ อะ ๆ เฟย์ อะ บะหมี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อน ๆ กินเสียจะได้หายเมา
<chuckles>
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 แล้วพี่เฟย์ก็พูดว่า
ไม่ <chuckles>
ไม่เอาอยากกินเขาเรียก
พูดไม่ได้ <chuckles>
คืออะไรอะ
<chuckles>
มันคืออะไรอะ
ไม่อยากกินแบบ
อยากกินต้มอึ่งอะต้มอึ่ง
แซลมอน อะไรเออ
ต้มอึ่งอะ
อยากกินแซลมอนอยากกินต้มอึ่ง
เอออะ
เออ ไม่อยากกินอะ อยากกินอย่างอื่น
เออ
อย่างอื่นอะไร ไม่มี ที่ห้องมีแต่บะหมี่กึ่งกับเมย์เนี่ย
เออ
แล้วก็พี่เมย์เข้าเข้าพี่เฮงเข้าพี่เฮง
งั้นไม่กิน อ๋อมาแล้วเหรอ?
ไม่เฟย์ต้องบอกว่าเฟย์ต้องส่งก่อนดิเดี๋ยวจะเปิดให้เรารอเลย
อะไร
งั้นเรากิน
ไม่อยาก <chuckles>
อา เร็วจะกดเอฟเฟกต์
เออเอาดิเอาดิ
อะ ไม่อยากกินบะหมี่กึ่งอะ งั้นเลือกอีกอันได้เปล่า?
지금 말은 못 해
เย้
เพี้ยนมาก
ปรบมือ
나지 못해
เช้าแล้วค่ะเช้าแล้วค่ะตื่นหน่อยค่ะ
เอ เก่งมากทุกคนนอนหลับฝันดีกูดไนท์
<chuckles>
ขอบคุณพี่เฟย์พี่เมย์พี่น้ำพี่เฮงคร
ขอั
บ
อืม คร
บคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
มีละครด้วยนะละครวิทยุ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาอัยู่กันทุกคนในวันเอ่อในวันศุกร์แบบนี้นะคะ
คร บ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้านะ
ครับ เอนจอยนะทุกคน
Enjoy เนาะ
เอนจอยครับ
บ๊ายบาย
กดซาวต่อ <laughs> ไปแล้ว